ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ ราคาก็เป็นราคาพอ ไปค่ะ ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง สวัสดีเด้อ 3 ล้านดวงใจพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องที่ให้เกียรติมาชม ขอให้มี ขอบคุณหลายๆเด้อ ปัง ปัน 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 ปกป้องแฟมิลี่ บ้านไผน้อเนี่ยเนาะ สวัสดีค่ะ คุณปันปันปกป้องแฟมิลี่ ขอบคุณ 5 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ คุณปันปันปกป้องแฟมิลี่ ขอบคุณ 8 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ Hello everyone for watching. Thank you so much. ขอบคุณ 5 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง 5 ล้าน 8 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ สิได้ไปเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่น ก็สิจอดไว้ยาวๆเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าไปเฮ็ดกับข้าวให้นายกินก่อนบัดนี้ เดี๋ยวเพิ่นสิตื่นมา ก็สิเปิดไว้ยาวๆไปจั่งซี้ ผู้ใดมาก็